ทุกวันนี้มันมี AI นะครับถามหยังมันก็ฮู้เบิด
ใส่กันนะเนี่ย
สวัสดี Gemini
อันนี้หอยอะไร
หอยจูบหรือเปล่าคะเนี่ย
มันบ่แม่นหอยจูบ เอาไหม
อะขอโทษทีค่ะ ดูผิดไปหน่อยค่ะ หอยชนิดนี้คือหอยเชอรี่ค่ะ
<laughs> โอ้ยอุตส่าห์ย่อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกินกับพลอยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พลอยกับแนทสิพามากินตำหัวหอยจ้า พี่น้องจ้ามาแซ่บๆกันเด้อค่ะ
ตำหัวหอย
มากับพริกสกูตเตอร์จ้าพี่น้องค่ะ
นี่สกู
พริกสกูตเตอร์
หาเปลี่ยนเสื้อเขาเจ้า
ซิมนะ ได้บักหอยมาโลนึงนะพี่น้องค่ะ คิดอยาก ตำ
แซ่บเหรอ
สุดยอด ตัวบ่ใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้องค่ะ
ตัวกลางๆนะครับวันนี้
ตัวกลางๆ หอยนาแท้ๆเลยนี่
หอยหวานๆนะครับผม แต่ผมกัน อันยังก็จิ้มออกบ่เป็น
สังเกตเบิ่งเลยจ้ะพี่น้องค่ะ คันบักหอยนานี่ ออกยากจ้ะก้นมัน แต่ว่าหอยปังนี่เขย่าซื่อก็ออกจ้ะ
อ๋อ อันนี้คือฟลุกนะครับผม 1 ใน 100 100หน่วยเลยตัวหนึ่ง
ตอนเป็นเด็กน้อยเคยไปงมหอยบ่
อย่าถามหา
บ่เคยหยังจักแนวเลยค่ะพี่น้อง
ไปนาก็ยังบ่อยากไปอยู่
บ่ฮู้จักฮอดนาเจ้าของ
ยายลาวมีนาเนาะ แม่ลางเทื่อก็ไปนา
จ้ะ
แม่น ก็บ่อยากไป ฮ้อน
แต่กี้เขาก็อยู่นำยายเด้ แต่น้อยพาอยู่นำยายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ่อกับแม่ไปหาเงิน ยายก็พาอิหยังก่อ ไปนา ไปหาปลา น้ำ เขาเอิ้นว่าน้ำห้วยบ่จ้ะพี่น้องคะ น้ำห้วยมา ลาวก็พาขี่ขึ้นหลังซะแล้วก็ไป จักลาวไปหาหยังจ้ะพี่น้อง ไปเล่นน้ำ งมหอย ตัวตอนน้อยๆ
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่เด้ มะเขือม่วงนะครับ
ห่อเมี่ยง
ใส่เมี่ยง
ปรุงรสนัวๆ จ้ะพี่น้องค่ะ สีสันแซ่บสวงเหมือนเดิม ไก่ย่างเนี่ย
ไป อยากบ่กินแล้วเนาะ
บอกเลย
ดี ท่านได้กินแกงเห็ดอยู่ครับพี่น้องปีนี้
กรุบกรุบ เห็ดหยังบุ
เห็ดเผิงเห็ดละโงก
อยู่ คันให้ไปเก็บสิแยกออกบ่
แต่เอาโทรศัพท์ไปนำแยกออกอยู่ ทุกวันนี้มันมี AI นะครับ ถามหยังมันก็ฮู้เบิด
ใส่กันนะเนี่ย
สวัสดี จิมินาย
อันนี้หอยอะไร
หอยจูบหรือเปล่าคะเนี่ย
มันบ่แม่นหอยจูบ เอาไหม
มันไม่ใช่หอยจูบนะ จิมินาย ลองดูดีๆ อีกครั้งหนึ่ง เนี่ย
อะ ขอโทษทีค่ะ ดูผิดไปหน่อยค่ะ หอยชนิดนี้คือหอยเชอรี่ค่ะ
<laughs> โอ้ย อุตส่าห์ย่อง นี่ครับ AI ครับ ซอยได้
ซอยได้อีหลี
ซอยได้บางสถานการณ์
เฮ้ย มันเป็นหอยเชอรี่อยู่บ่
จักเดียว หอยเชอรี่ก็เป็นหน่วยจังซี่บ่แม่นติ
จัก หมุนไปนำเด้
หมุนหอยบ่เป็น ต้องหมุนคอไป
กรุบๆ เลยจ้ะ
กล้องข่อยมั่วบ่นี่ อืม
เมนูบักหอยกินบ่เบื่อเลยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ตำอ่อม ต้ม ต้มหอย
ตำอ่อมต้มก้อย
แซ่บ นัว เผ็ด เค็ม
บ่เค็มดอก
มาเป็นยวง กรอบกรอบจ้ะพี่น้องคะ สลัด
ตาแซ่บ
ผู้ละหน่วย
ผู้ละหน่วย บ่ได้เป่ายิงฉุบจ้ะมื้อนี้ ยังเกาะ ภาษาเธอว่าไงก่อน
จีตะปุ่ง
จีตะปุ่ง
นัว เออ
แซ่บ
จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เบิดแล้วนะจ้า ถ้ากินมูมาม กินบ่สุภาพ พลอยกับแนตตี้ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ